ล็อกออน สตราทอส คือ codename ของชายที่ชื่อนิวดีแลนดี้หนึ่งในตัวเอกของกันดั้ม ดับเบิลโอ นะครับทำหน้าที่เป็นกันดั้มไมสเตอร์นักบินกันดั้มสีเขียว จากข้อมูลล็อกออน สตราทอสเกิดวันที่ สาม มีนาคม ตอนที่ปรากฏตัวในซีซั่นแรกมีอายุได้ ยี่สิบสี่ ปี และหุ่นรบประจำตัวของเขาก็คือ Gundam Dynames หุ่นรบ mobile suit ประสิทธิภาพสูงที่ติดตั้งเตาพลังงาน จี เอ็น Drive มีจุดเด่นด้านการโจมตีระยะไกล กับคำพูดติดปากของ Lock On Stratos ก่อนที่จะทำการโจมตีก็จะพูดว่าจะส่องแล้วนะ และอาวุธที่โดดเด่นของ Dynames ก็คือ จี เอ็น Sniper Rifle เป็นปืนไรเฟิลสำหรับซุ่มโจมตีระยะไกล ซึ่งเวลาจะส่องยิงเนี่ย Dynames ก็จะเข้าสู่โหมด sniper ส่วนหัวของหุ่นก็จะปรับให้เหมาะกับการส่องยิงมากยิ่งขึ้นนะครับ ระยะหวังผลเนี่ยไกลมากๆ สามารถเก็บศัตรูโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลย นอกจากนี้ก็ยังมีอาวุธเสริมอย่างดาบ จี เอ็น Beam Saber จี เอ็น Beam Pistol เป็นปืนพก แล้วก็ยังมีโล่ป้องกันติดตั้งอยู่ที่ไหล่ด้วยนะครับ และสุดยอดอาวุธลับของ Dynames ก็คือปืนยิงฝ่าชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์เป็นปืนใหญ่ที่สามารถซุ่มยิงจากพื้นโลก เพื่อโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในระยะวงโคจรดาวเทียมนอกโลกได้เลยนะครับ อะไรมันจะเวอร์วังขนาดนั้น ซึ่งการส่องยิงระยะไกลที่แม่นยำของล็อกออนเนี่ย ก็จะมีเจ้าฮาโลสีส้มคอยช่วยเหลือด้วยนะ และ Dynames ก็ยังมีระบบ Transom ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของตัวหุ่นชั่วขณะ ว่ากันว่าเมื่ออยู่ในโหมด Transom เนี่ย ประสิทธิภาพของหุ่นจะเพิ่มขึ้น สาม เท่าเลยนะ แต่เมื่อหมดระยะเวลาของ Transom แล้ว ประสิทธิภาพของหุ่นก็จะลดลงฮวบฮาบเลย ซึ่ง Lock On Stratos เนี่ยเขาก็มีอดีตที่ฝังใจครับ เพราะในตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ย พ่อแม่และน้องสาวของเขาต้องมาเสียชีวิตจากเหตุระเบิดของกลุ่มก่อการร้าย เค พี เอส เอ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาเลือกที่จะมาขับกันดั้ม และโชคชะตาก็ดูเหมือนจะเล่นตลก เมื่อเพื่อนนักบินกันดั้มคนหนึ่งในทีม ดันเคยเป็นอดีตสมาชิก เค พี เอส เอ แต่ตอนนี้ไอ้เจ้าหมอนี่ก็กลับตัวกลับใจแล้วนะ ซึ่งล็อกออนก็ใจกว้างพอที่จะไม่ถือสาหาความเรื่องราวในอดีต แต่สำหรับผู้นำของกลุ่ม เค พี เอส เอ เนี่ย ยังไงก็คงให้อภัยมันไม่ได้ ในระหว่างการสู้รบล็อกออนก็ได้เจอกับอาลีอัลซาซี หัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้าย เค พี เอส เอ จนได้ เมื่อเจอตัวมันแล้ว ยังไงก็ต้องแก้แค้น ต่อให้ตอนนั้นล็อกออนบาดเจ็บที่ดวงตาข้างที่ถนัด แต่เขาก็ไม่สนใจครับ สุดท้ายล็อกออนก็ต้องมาโดนอาลีอัลซาซีสังหาร แต่เรื่องราวของ codename ล็อกออนสตราทอสก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ ในซีซั่นสอง น้องชายฝาแฝดของนิวดีแลนดี้นั่นก็คือไลดีแลนดี้ก็ได้มารับสืบทอด codename ล็อกออนสตราทอสต่อจากพี่ชายฝาแฝดของเขา และเมื่อมีคนใหม่มาแทนคนเก่า ก็ย่อมต้องเกิดการเปรียบเทียบเป็นธรรมดาครับ แต่ล็อกออนคนที่สองก็สามารถพิสูจน์ฝีมือได้เป็นอย่างดี ซึ่งหุ่นรบ mobile suit ประจำตัวของเขาก็คือ Cherudim Gundam อาจจะดูเหมือนของคนพี่แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวครับ อาวุธที่โดดเด่นของเคโรดิมคือ จี เอ็น Sniper Rifle ทู เป็นรุ่น สอง ที่พัฒนาให้ดีกว่าเดิม ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์คริสตัลด้านบนของปืน เมื่อเปิดโหมด Transom เนี่ย พลังทำลายล้างของปืนไรเฟิลก็จะแรงขึ้น และระยะการยิงก็จะไกลขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีอาวุธเสริมเป็น จี เอ็น Beam Pistol ทู แต่ที่น่าสนใจมากคือ จี เอ็น Shield Bit เป็นโล่ที่มีพลังป้องกันจาก จี เอ็น Field เหมือนเป็น barrier อยู่บนพื้นผิวของโล่นะครับ และ Shield Bit พวกนี้เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระจากตัวหุ่น ซึ่งผู้ที่ควบคุมโล่เหล่านี้ก็คือฮาโลที่มากับล็อกออนนั่นเอง นอกจากนั้น Shield Bit เนี่ยยังติดตั้งปืนสามารถช่วยโจมตีได้ด้วยนะครับ บินว่อนช่วยป้องกันการโจมตี แล้วก็โจมตีไปในตัว โคตรเจ๋ง แล้วเรื่องราวที่โดดเด่นของล็อกออนคนที่สองเนี่ย นอกจากการแก้แค้นอาลีอัลซาซีผู้ที่สังหารครอบครัวของเขา ก็จะมีเรื่องราวความรักที่แสนเจ็บจี๊ด เรื่องราวของสาวอานิวรีเทอร์เนอร์ที่ได้ถูกคัดเลือกให้มารับหน้าที่ กลายมาเป็นทีมงานเดียวกันกับล็อกออน จริงๆแล้วอานิวเนี่ยก็ดูเหมือนจะรักล็อกออนอย่างจริงใจเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยชาติกำเนิดของเธอที่เป็นมนุษย์เทียม อินโนเวทก็เลยถูกพวกศัตรูแฮ็กสมองทำให้อานิวต้องทรยศล็อกออนโดยที่เธอไม่เต็มใจ สุดท้ายความรักของคู่นี้ก็เลยจบไม่สวยอะนะ และบทสุดท้ายใน Double O The Movie หุ่นตัวใหม่ของล็อกออนสำหรับใช้ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ชื่อของหุ่นตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ สบันยาพีท <laughs> ตอนแรกผมก็อ่านว่าสบันยานะครับ แต่พอหาข้อมูลดูแล้ว ภาษาญี่ปุ่นต้นฉบับจะออกเสียงว่ากันดัมมุซาบาเนีย Gundam Zabanya นั่นเองนะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาจากฐานข้อมูลการต่อสู้ของไลดีแลนดี้หรือล็อกออนคนน้อง ที่ชอบการต่อสู้แบบเข้าบวกตรงๆ มากกว่าการซุ่มโจมตีแบบล็อกออนคนพี่นะครับ อาวุธที่แตกต่างของซาบาเนียก็คือ จี เอ็น Holster Bit เป็นแผงอาวุธสีเขียว สิบ ชิ้นติดอยู่ที่หลัง ถ้า สิบ ชิ้นไม่พอก็หากล่องที่เป็น P Bandai Final Battle Version ก็จะมี bit เพิ่มให้อีก สี่ ชิ้น ไอ้เจ้า bit พวกนี้เนี่ยนำมาประกบ สอง อันก็จะกลายเป็นโล่ และแต่ละอันก็สามารถแยกออกมากลายเป็นปืนได้ด้วยครับ ดูๆไปแล้วก็เหมือนกับเป็น funnel สิบสี่ กระบอกเลยนะเนี่ย และมันยังสามารถใช้งานร่วมกับปืนพกของซาบันเนีย ปรับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้หลากหลายเลยครับ บุกทะลวงไปข้างหน้าพร้อมกับ funnel สิบ ชิ้นบวก สี่ ไอ้เจ้าซาบันเนียของล็อกออนคนน้องเนี่ยมันก็โหดอยู่นะ และนี่ก็คือเรื่องราวของล็อกออนสตราทอสเจ้าของวลีเด็ดจะส่องแล้วนะ หุ่นสามตัวนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะต่อกันพลาให้สนุก สวัสดีครับ